แม้จุดหมายจะไกลสักแค่ไหน แต่ฉันก็ยังมั่นใจว่ามีเธอร่วมทางอนาคตนั้น จะมีเส้นทางหลายอย่าง แต่ฉันนั้นมั่นใจ ที่มีเธอนำทาง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธของ Suzuki ภายในงาน Bangkok International Motor Show สองพันสิบสาม พวกเราทีมประชาสัมพันธ์พิเศษ Suzuki Lady ขอนำพาทุกท่านไปพบกับสุดยอดประสบการณ์ขับขี่ที่เร้าใจสไตล์สปอร์ตที่ได้มาตรฐานทั้งในด้านดีไซน์และสมรรถนะพร้อมจะนำทางสู่จุดหมายอย่างมาดมั่นในทุกเส้นทางแห่งอนาคตกับ Suzuki Way of Life และทุกท่านจะได้รับความพึงพอใจสูงสุดผ่านยานยนต์สมรรถนะเยี่ยมจาก Suzuki ค่ะ ขอเชิญทุกท่านไปพบกับ Suzuki Ertiga สุดยอดยนตกรรมอเนกประสงค์ที่ให้คุณควบคุมเส้นทางของชีวิตได้ไกลถึงอนาคตโดย Suzuki Lady หญิงค่ะ
ค้นหาคำตอบอนาคตได้อย่างแท้จริง พร้อมนำทางคุณสู่จุดหมายอย่างมั่นใจกับ All New Suzuki Ertiga สุดยอดยนตกรรมอเนกประสงค์สายพันธุ์ใหม่ ที่ให้อรรถรสเร้าใจในทุกเส้นทางแห่งอนาคต พร้อมตอกย้ำคุณสมบัติของรถ เอ็ม พี วี ด้วยพื้นที่โดยสารสามแถว เจ็ด ที่นั่ง ภายในกว้างขวางสะดวกสบาย ตอบรับทุกไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย โดดเด่นเหนือกว่าด้วยดีไซน์สปอร์ตทันสมัยดูเร้าใจ ตอบรับทุกการขับขี่ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยม มาพร้อมกับเครื่องยนต์ เค สี่ บี หนึ่งจุดสี่ ลิตร พร้อมรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยเทคโนโลยีการประหยัดน้ำมัน วี วี ที ควบคุมการทำงานของวาล์วแปรผันฝั่ง ไอ ดี ทำให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจ ทั้งทางตรงและทางโค้งด้วยช่วงล่างที่แข็งแกร่งฐานล้อกว้างวงเลี้ยวแคบสุดที่ ห้าจุดสอง เมตร ให้คุณเข้าโค้งนิ่งมิดถนน เพื่อเติมเต็มความสุขให้ทุกอนาคตเป็นจริงค่ะ
All New Suzuki Ertiga ควบคุมทุกเส้นทางของชีวิตได้ไกลถึงอนาคต พาคุณสัมผัสประสบการณ์ชีวิตสุดเร้าใจได้ทุกรูปแบบค่ะ ด้วยรูปลักษณ์ทันสมัยลงตัวได้สัดส่วน ดีไซน์ด้านหน้าตัดโค้ง ให้ความรู้สึกเฉียบคมหรูหรา กระจังหน้าโค้งมน ต่อเนื่องกลมกลืนแบบแอโรไดนามิก ไฟตัดหมอกในตัว ให้การขับขี่ที่ราบรื่นแม้ในที่มืด เสริมอารมณ์สปอร์ตและล้ออลลอย สิบห้า นิ้ว ภายในสง่ามีสไตล์ ด้วยคอนโซลสีน้ำตาลเบจตัดสีเงิน สะดวกสบายด้วยพวงมาลัย power ปรับระดับได้กับทุกสรีระและท่านั่ง ปลอดภัยวางใจกับถุงลมนิรภัยคู่ด้านหน้า เอส อาร์ เอส เข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง แล้วระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรกอิเล็กทรอนิกส์ อี บี ดี ค่ะ All New Suzuki Ertiga ทุกเส้นทางอนาคตอยู่ที่คุณนำทางค่ะ